สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ ก็มาสู่นัดชิงประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ 21 เดือนมีนาคมนะครับ เป็นการเข้าชิงครั้งที่ 3 ติดแล้วนะครับ ของเจ้าของร้าน โอ้โห ช่วงนี้top form จริงๆครับ ต้องบอกว่ามาแรงนะครับ มาแรงสำหรับเจ้าของร้านนะครับ
ชิงอีกแล้ว
เป็นการเจอกันระหว่างดีว่านะครับ สีเหลืองดีว่าแล้วก็คาตาไลท์หลากสีของเจ้าของร้านนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจะอยู่ความร้อนแรงได้หรือเปล่านะครับ เข้าชิง 2 ครั้งแรกนะครับ ได้แชมป์1ครั้ง แล้วก็รองแชมป์1ครั้ง
ทำไม่ได้ต้อง
แบ็กสเตอร์
ตีแล้วโดดชุดคริสต์มาสหนึ่งใบได้
ก็ต้องดูว่าครั้งนี้จะเป็นไงนะครับ แต่ดีว่าก็เอาชนะคนเก่งๆมาได้นะครับ ก็ถือว่ายังมีลูกเล่นที่ดีอยู่นะครับยังมีลูกเล่นที่ดี แล้วก็อยู่ที่คนเล่นจะทำความเข้าใจ skill ด้วยนะครับ
ตีโดดชุดคริสต์มาสหนึ่ง
หลากหลายครับหลากหลายฟงนีน่านะครับ
สามารถลงความลงในฝ่ายสองใบ แล้วก็ถ้าโดนจากความสามารถได้คอบูสองเม็ด
meta ไม่ตายตัวนะครับ meta ไม่ตายตัว
ทำ
สามารถที่จะลุกรับได้ อีกฝ่ายตีมานะครับอ้าวจะเปิด burst อะไรไหมเมื่อโจมตี
พลัง
นะครับก็ต้องถามพลังกันนิดนึงนะครับมีการถามพลังกันนิดนึง โอเซนตานะครับ เปิดมาเป็นดาบขาวนะครับอ้าวก็ยกตัวที่ไม่ได้ตีแล้วก็กันตัวตีนะครับ
มือเท่าไหร่อ่ะ
1 2 3 4 5
ก็ต้องถือว่าฝั่งซ้ายดีว่านะครับพี่ภูก็
เดี๋ยวนะ
เอาดีทางด้านสีเหลืองจนสุดทางเหมือนกันนะครับจนสุดทางนะครับ แล้วก็
1 2 3 4 5
แกเองก็เล่นมังคุดด้วยนะครับ ไม่ใช่มังคุดดิเขาเรียกอะไรผลไม้ใช่ไหมก็เก่งอยู่นะ เก่งอยู่
โกดอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวดูนะครับว่าเจ้าของร้านจะมีอะไรแปลกใหม่ในคลิปนี้หรือเปล่า เมียโอสยบมานะครับอ้าวตัวนี้
นี่ถ้าเกิดเราเปิดมาคาตาแล้วเราไม่ลงได้ไหม
แบบนี้อีกฝ่ายโดนทิ้งมือแน่นอนนะครับ เพราะว่าโดนเด้งไปด้วยเมื่อกี้นะครับ มือเกินแล้ว
ก็เนี่ยจะทำ
ถ้าขัดอะไรได้ก็จะโดนทิ้งมือนะครับ แล้วก็จั่วมาใหม่2นะครับ
ทิ้งใหม่เอ้ยทิ้งแล้วจั่วสองใหม่
ทิ้งตัวสองต้องทำอ่ะ
ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเจ้าของร้านนะครับ ให้ใส่ถึงแค่ BS 35นะครับ ตอนนี้สำหรับเดือนแรกนะครับ
นี่คาตาไล
ที่ไม่ใช่ free fight นะ
แล้วก็ทิ้งไปเลยได้ไหม
อ๋อโอเซนตาอีกรอบนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ เปิดมาแล้วก็ทิ้ง
แล้วก็จั่วสอง
นะครับ เปิดมานี้ทิ้งไปเลยนะครับ เอาแค่ skill Catalyze นะครับ
เปิดก่อน
เมื่อฝ่ายสองตีก่อน
อันนี้
คิริกะนะครับ คิริกะอ้าวแล้วก็แฟดยกนะครับ
สองเยี่ยมสองเยี่ยม
แล้วก็จะเข้า2 life นะครับ
ผ่าน ไม่ถูกป้องกันไงวะ
ต้องบอกว่าที่เจ้าของร้านชนะมาได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งคือร้านเรายังไม่ไปไกลมากนะครับ
ป้องกันไม่ได้ก็ไม่น่าเล็ง
ยังไม่ให้ใช้ BS อื่นนอกจาก 35 นะครับ แล้วก็ BSC SD พวกนี้คือใช้ได้หมดนะครับ
ความสามารถเขา
เลโอบานะครับ
จั่วจากใต้กอง
ทีมโซนี่ฮาร์ดเลโอบะ
แล้วเวลาเห็นไอเรโอบาลงโดดลงมาได้ ถ้าตอนที่มันลงมาเหลือแค่เรโอบากับมันสองคนเด้ง
เมื่อกี้เลโอบะก็ skill ลงมาจั่วจากใต้กองนะครับ
คือมือเนี่ยเอาขึ้นหมดเลยนะตั้งนะ
ตีถ้าตีอยู่บนเจ็ด
อันนี้ยกนะครับยกอ๋อโดนยกเจ้าของร้านก็ยกไปหมดเลยนะครับ ยกไปหมดเลยนะครับ
เลโอบะ
เบฟสามารถตามตัวฐานไปได้นะครับดรานิเอส ถูกไหมไม่รู้
ตีเฟรนเปิดไปก่อนไม่มีใหม่
เลโอบาอีกแล้วนะครับ โอ้โห
ไม่แฝง
นี่คือโดน เดี๋ยวต้องบอกว่าสีขาวนี่เอ้ยสีเหลืองนี่คือโดนไถมือไปนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้บอร์ดเต็มแล้วนะครับ
โดนยกสองตัว พอเราเอาดาบขาวขึ้นมาด้วยพลังอะไรบ้าง
โดนไถมือไปเมื่อกี้นะครับ บอร์ดลงมาเพียบเลย
4,000 กับ 8,000 มันแรงกว่าเลย
ฮะ
หมูมันแรงกว่าเลย
4,000 กับ 8,000
เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ ก็จะมีการใส่ BS36 ไปนะครับ เดือนหน้านี้
มือใบเดียว
นักกษัตริย์หมูมาแน่นอนครับ นักกษัตริย์หมูนะครับ ปีกุลมาแน่นอน รอบนี้เห็นแกะไปก่อนนะครับ ยังได้แค่แกะอยู่นะครับ บุรามาซานะครับ หรือเจงไนนากอน ตัวคาตาไลอีกตัวหนึ่งนะครับ
เข้าใจแล้ว ตีเล่งก่อน
ตีเล็งก่อนนะครับใช้
แล้วก็คาตา
skill เล็งก่อนเลยแล้วคาตาไล โอ้ยจิรุจีครับ
ลง
โอเนมารุจิรุจีโอ้แล้วระเบิดบอลเลยนะครับ 6,000 นะครับทุกตัวเอาแล้วโอ้โหคู่หูมหาปลัยนะครับ ตัวนี้ เล็งไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ระเบิดตัวที่เหลือนะครับ เล็งตัวมากไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ตัวอื่นโดนทำลายนะครับ
ก็จบการต่อสู้
ไอ้นี้ดาบ ถ้าเกิดจบการต่อสู้ก็จะทำลาย 12,000 อีกนะครับ อีกฝ่ายเลยเลือกชั่งใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับ ก็ให้ย้อนได้นะครับเลือกที่จะไม่เปิดได้แม่งก็โดนทำลายครับ ให้โอกาสเพราะว่าดาบ skill ดาบแรงอยู่นะครับสำหรับพวก cost ต่ำพวก power ต่ำอย่างนี้โดนเผาบอร์ดนะครับ รวมทั้งเหยื่ออันโอช้าก็คือเลโอ2ตัวนะครับ ก็ไปเกิดมาแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ เลโอบาอีกรอบนะครับโจยจากใต้กองนะครับ ดรานิเอส ก็ต้องยอมรับว่าเสียเปรียบครับ
โดดได้
เปิดมาเป็นเลโอบานะครับ ลงมาต้องลงมาในสภาพอ่อนแรงนะครับ
ไลท์
โอ้โหก็ยัง โอ้ไม่ตีหมดนะครับโอ้ยเหลือไว้นึกว่าจะโดนไถซะแล้ว ไลท์ตอนนี้3-3สูสีครับสูสีไลท์ตอนนี้3-3นะครับ
auto แล้วนะ
skill ดาบตอนนี้ตีเมื่อจบการต่อสู้ก็จะทำลาย 12,000 นะครับตลอดแล้วนะครับเพราะว่า skill มันเป็นเทคเมื่อจบการต่อสู้นะครับ
auto คิดแป๊บนึงนะไอ้นี้ปั๊บ
การ์ดสุ่มหลังกล่องก็ยังใช้ได้นะครับพวกดาราจักรพวก XX Ray นะครับก็แสกร่างใหม่นี่คือใช้ได้นะครับแม้จะรหัสเกินแล้วแต่ว่าทางร้านอนุญาตให้ใส่นะครับ ก็มีแค่การ์ดในกล่องนะครับที่ว่าจะให้ถึงแค่ BS35 นะครับแล้วก็ BSC แล้วก็ Starter Deck
ต้องเล็ง
ย้ำกันอีกครั้งนะครับเผื่อใครที่ดูคลิปเราบอกว่าของใหม่ไม่มีของเก่าทำไมอะไรยังไง
ดีสุดแล้ว
เพราะว่าตอนฟรีไฟเนี่ยเจ้าของร้านลอง test ไปแล้วนะครับกับ นักกษัตริย์หมูนะครับปีกุลลองให้ test ดูเพื่อที่เดือนหน้าจะให้น้องๆที่ซื้อไปได้ใช้นะครับ
แล้วเหมือน
ก็ต้องถือว่าแรงครับ
ฟ้าการในแท้ไม่รับ
แรงแล้วก็เก่งมากนะครับสายใหม่ของสีฟ้าน่าจะได้เห็นกัน ในเดือนหน้านะครับ
โอเค
สำหรับเดือนนี้นี่ขอเป็น เอาแค่รหัสแรกก่อนนะครับเพื่อให้ ไม่น่าเบื่อแล้วก็ช่องเรายังมีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ
ไม่
ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
ตีไม่เล็ง
เปิดมานะครับโอเทนไออีกรอบนึงนะครับโอ้โหได้เห็นแต่การอาจจะเดิมๆหน่อยนะครับเพราะว่า โดนยกไปนะครับยกไปก็มาเซตใหม่ก็คาตาไลท์ใหม่ก็เป็นดาบสองคมครับ การยกไปพวกติดคาตาไลท์เนี่ยถือเป็นดาบสองคมครับเพราะว่าการันตีได้เลยว่าคุณจะเจอดาบนั้นอีกรอบนึงนะครับ
อ่า
โดนยกไปนะครับ
ข้อสูงแล้วกัน
แล้วก็จะแฟดมาอีกรอบนึงเพื่อยกได้2ตัวนะครับดาบขาวนี่จะยกได้2ใบ โอ้เข้า2เจมนะครับ
ไม่ใช่ไม่รวมร่างตีต้อง
เอาตีถือว่าไม่รู้ตี
แล้วก็ตีนะครับอีกใบหนึ่ง คิริกานะครับเปิดมาเป็นคิริกานะครับรอบนี้
เทิร์นตัวเองในกรณีเลยนะ
ก็ ถือว่าเจ้าของร้านไม่รู้ไปนะครับการเล่นจะได้สนุกเพราะว่าแม้อีกฝ่ายจะ spoil มาแล้วแต่เราก็ถือว่า ถ้าในกรณีที่เราไม่รู้อย่างนี้แล้วก็เพื่อนเหลืออะไรเดียวแล้วก็ควรจะตีใช่ไหมฮะ ก็
อันนี้เอา
ถือว่าไม่รู้ไปแล้วก็ตีไปแบบโง่ๆ
เอาผ่าน
ดาบก็หายไปนะครับเพราะพลังป้องกันน้อยกว่านะครับ พลังน้อยกว่าเมื่อป้องกันก็ดาบก็ตายไปนะครับ
ผ่านเลยผ่านเลย
ก็หมดการต่อสู้ครับเริ่มเทิร์นอีกฝ่าย คลิปนี้สู้สูสีนะครับ สู้สูสีใช้ได้เลยนะครับ เครื่องแบบโรงเรียนเลโอบานะครับจั่วจากใต้กอง ผมต้องบอกว่าสู้ได้ดีนะครับ ต้องบอกว่าสู้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับสีเหลืองดีว่านะครับ เพราะว่าบอร์ดหายไป จากการโดนไถทิ้งมือ5นะครับ แล้วก็จากการโดนดาบแดงเนี่ยโอ้โหคือหายไป2ครั้งก็ยัง
อันนี้ป้องกันไม่ได้
อ๋อถูกแล้ว
สนามก็ยังดูดีกว่าทางฝั่งเจ้าของร้านนะครับ โอ้โหก็ถือว่าสุดยอดมากครับ ต้องชมครับนี้ต้องชม
ตีพลังเท่าไหร่จัวความสามารถเวล3
ตีนะครับ2 gem
เร็วบัตร
แล้วก็โดน คริสต์มาสปาร์ตี้เลโอบะมานะครับ
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อนมันถ่าย
จะหยิบอะไรผมด้วย
ไม่คอตกนะครับไม่คอตกนะไม่เป็นไรก็
ความสามารถตอนลง
ให้ใหม่ให้ใหม่
โดดไอ้
มันต้องต่ำสุดอย่างเดียวใช่ไหม
สเตทไต
คริสต์มาสปาร์ตี้โฟนีน่านะครับ
ความสามารถตอนลง เขาขอบูท
มีเท่านี้ไหม
โอ้โหบอร์ดได้อีกแล้วนะครับ
แต่ก็โดนแฟด
โดนเผาไปเมื่อกี้นี่เผาไปเมื่อกี้นี่
หมดแล้วแฟดหมดแล้ว
ต้องแฟดแล้ว
บอร์ดเต็มแล้ว
แต่แค่หมดแล้ว
มีตัวไหนตีมี skill ไหม
พูดง่ายๆคือเจ้าของร้านไม่มีการ์ดอยู่ turn ก็แพ้ครับ
ไอเนี่ยเปิดมาแล้วลง
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เพื่อนจะอยู่ในสภาพนอน
แล้วอันนี้ตีเอาไปใต้ยังเมื่อกี้ที่บอก
ไม่แฟด ตอนใครก็ได้ แฟดพอแล้วมันจะหยุดใช่ไหม
หยุดยังไงวะ
มันจะหยุด
ใช่มันหยุด
โอ้โหปริมาณนี้ขอการ์ดอยู่
ตี
turn นะครับเจ้าของร้านขอการ์ดอยู่ turn
โยน ไม่จ่ายนะ
อ๋อโยน Burst Wall เลยนะครับ
ขอแฟดต่อ
ให้ตีแค่ตัวเดียวนะครับ
เพื่อนมี1 2 3 4 5 5ใบก็
ให้ตีแค่ตัวเดียว
ได้แค่ หรือ เบรฟไปใต้กอง
อันนี้ใช่
เบรฟมันมีเบิ้ลอยู่แล้วเพราะงั้นเอาสติง จ่าย
อันนี้คือเจ้าของร้านถามนะครับว่าตัวไหนตีมี skill บ้างไหมนะครับก็เลย ต้องดูหน่อยว่าเป็นไงอันนี้โดนออกโอ้โดนออกไปใต้กองเลยครับ รับ2 life แล้วก็ต้องจบ turn นะครับว่าโยน Burst Wall ไปแล้วนะครับ
ขอบูส
สนุกครับช่วงนี้สนุก ยอดวิว battle ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับก็ขอบคุณทางเพจไทย Battle ด้วยนะครับที่ช่วยแชร์เรานะครับ
มือสอง
เมโอสยบมานะครับ เอามาคาตาไลท์นะครับตอนนี้มือคงไม่โดนทิ้งนะครับเพราะว่า
มาเยอะ
ไม่เกิน5แล้วนะครับมือไม่ถึง5ก็ไม่โดนทิ้งนะครับ
ยกตัวยืนได้หนึ่ง ต้องมั่นใจแล้ว
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า โปรโมเนี่ยคน
มีบาเรียไหมไม่มีนะ
ใส่ จะเข้าชิงหรือเปล่านะครับมีเด็กใส่เยอะนะครับซิมูเลียนี่คนเด็กใส่เยอะครับแล้วก็เก่งมากด้วยนะพอบูทด้วย
เดี๋ยวนะเบรฟ
น่าจะได้เห็นของดีเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ติดตามกันได้
ตีคาตาไลก่อน
คาตาไลท์นะครับ
11
โอ้ยเมทัลลิฟอร์นะครับ
ลงมาไม่เกิน20,000
เปิดมาเพื่อแค่ระเบิดนะครับเพราะว่า
ก็อ่านเช็คไม่ได้
life
ตั้งแต่2ขึ้นไป
มันต้องเกินมันต้องตั้งแต่2นะครับนี้ life เหลือ1ทั้งคู่เลยนะครับ
ไอ้นี่
เจ้าของร้านอัญเชิญไม่ได้นะครับเปิดมาเพื่อใช้ skill อย่างเดียวนะครับ
เยอะกว่าเพื่อนนะไอ้เดี๋ยวค่อยยก
โอ้โหสีเหลืองจะโดนเผาบอร์ดครั้งที่3นะครับบอร์ดจะหายครั้งที่3แล้วนะครับ
11 11กับ34ไอ้นี่ตัวยืนก่อน
สี่แล้วตัวเศษนี้
ตัวใช่ไหม
ก็ต้องยอมรับว่า
อันนี้ 21ไม่ได้เกินแล้วได้แค่ 20,000
เจ้าของร้านมือก็โหดด้วยนะครับโอ้ขึ้นโหดใช้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ไอ้นี้ทิ้งเลย
แล้วก็อีก
ให้ทิ้งไปเลยนะครับทิ้งไปเลยว่าอัญเชิญไม่ได้นะครับ
ความสามารถตอนลงเด้งตีฝ่าย
มิซูโนะซังแห่งห้องน้ำนะครับตัวนี้อิมมอร์ทัลมานะครับเมื่อดีว่าตายโอ้โหเอาแล้ว
เด้งใช่ไหม
เด้ง
แล้วไอ้นี้ลุยต่อได้ไหมวะลุยต่อได้นี่หว่าแต่ว่าปัญหาคือ
ใช่ บังคับ
มี skill เมื่ออัญเชิญด้วยนะครับ
ไม่เดี๋ยวพลังตั้งน้ำเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวอ่ะไอ้นี้12,000ไอ้นี้9,000
ไม่มี skill เมื่ออัญเชิญเมื่อลงมานี่ก็
ต้องยกหมดแหละไม่ได้แมนเบก็ตายไม่ตาย
โดนนะครับ โดนเด้งไปก็เอาไปมังหมดเลยนะครับลองคิดมาก
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
โอ้โหโดนเผาไป บอดหายไป3ครั้งนะครับโดนยก1ครั้งโดนเผา2ครั้งก็ไม่รู้สึกรู้สานะครับ
โอ้โดนไถมือไปแล้วยังไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยวนะอันนี้
คิดดีๆคิดดีๆ เข้าไปอะไรแล้วหนึ่งไรแล้ว คิดดีๆ
สนุกครับสนุกถ้าเกิดเราค่อยๆเล่นพัฒนาทีละรหัสอย่างนี้รับรองเลยเราจะเห็นพัฒนาการของเด็กนะครับไม่ต้องห่วง
เร็วกว่าตัวนึง
ผมแฟนแล้วทีนี้
สาวน้อยแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์เลโอบะนะครับ
ตีไม่เข้า
ตัวไหนมี skill อะไรที่น่ากลัวไหมเร็วกว่าตอนตีมีใช่ไหม
จะโดนปริมาณหรือเปล่านะครับต้องดูว่าเจ้าของร้านจะมีอะไรนะครับตอนนี้เบิร์ดวอลไม่ช่วยแล้วนะครับ
ไอ้นี้ ชุดคิดมัดมอเตอร์
เบิร์ดวอลไม่ช่วยแล้วนะครับการ์ดอยู่เธอต้องมีการ์ดกัน damage นะครับ ต้องมีการ์ดกัน damage นะครับ
ยก
ไซเลนวอลเลียวนะครับ life ไม่เกิน2ก็ยกนะครับตัวที่ไม่ได้กำลังต่อสู้นะครับ
อะไรจะไปอะไรไหม
ไม่มี
หมดตัว
มีไหม
นี่เลยบาเรีย
โอ้โหนี่เป็นบาเรียนะครับโอ้โห โอ้รอดตายอย่างบุดหวิดนะครับ
หาตรงไหนมาเธอแล้วเหลืออะไรเดียว เดี๋ยวนะมือเท่าไหร่นะ
รอดตายแบบบุดหวิดนะครับโอ้โหยังเอาตัวรอดมาได้ครับไล่1-1นะครับ โอ้แล้วสูสีเหลือเกินนะครับ
ถึง5ใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่มีผลแล้วคือจะเอามาคาตาไลแล้วพูดง่ายๆคือพลังให้ดาบขาดแล้วเห็นไหมโดนยกไป3
สูสีเหลือเกินไล่ 1-1แล้ว
ครั้งแล้ว1 2 4 5
แต่ต้องจบเธอนี้เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าของร้านหน้าการ์ดกันน่าจะหมดแล้วนะครับ เจ้าของร้านการ์ดกันน่าจะไม่เหลือแล้วครับโยนไปหลายใบแล้วนะครับ
ไปปั๊บถ้าเกิดตัวนี้โดดมาปั๊บยัง refresh กลับมาได้ ใน skill ในแฟกมีโดดไหมช่วยโดดไหมไม่ได้ช่วยไหม
เมียวโออีกครั้งหนึ่งครับ เราเองก็โดนยกไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ
เพื่อนไม่ได้นอกจากอิมมอร์ทัล
แต่อย่าลืมนะครับว่าดาบก็โดนยกไปด้วยเปิดมาก็จะเป็น โอเทนดาอีกรอบนึงนะครับ
ไม่แฟด
โดนยกแล้วก็จะ
อ๋อ
ถามอีกฝ่ายแฟดไหมนะครับ
พอคาตาไลท์เสร็จแล้วทีนี้เราใช้เอฟเฟกต์5ได้แล้วใช่ไหมนะ
ถ้าไม่แฟดก็จะยกแล้วนะครับ
อ๋อแล้วได้
แฟด
ตัวนี้ต้องทิ้งหมด
refresh มาแล้วก็ยกอีกตัวหนึ่งนะครับ
แล้วก็
ออกโดนทิ้งมือด้วยนะครับ
ยกนี้ยก
โดนทิ้งมือด้วยนะครับมือถึง5แล้วจากการโดนยกไปเมื่อกี้
จบแล้ว
ผลชนะเลยโอเคครับตอนแรกเจ้าของร้านชนะไปนะครับ ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ดูมาถึงหน้าจุดอยู่นี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปก็ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย